เราจะไล่ดูทีละตัวนะครับ ก๊อกสองตัวน้ำไม่ไหลเลย ตอนนี้เราก็จะถอดก๊อกออกมาดูก่อนครับว่าอะไรมันตันมีขี้เลื่อยตันอยู่ข้างใน สายน้ำดีมันไหม
รู้นิดเดียว
ถอดยากนะครับเพราะต้องมุดใต้ใต้อ่างครับ นี่ครับสายน้ำดีเราถอดออกมาได้แล้ว
หมุนได้ปะ
โอ้โหดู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 ครับ เขาใส่โปรแกรมประหยัดน้ำไม่น่ามันไหลเบา เดี๋ยวก่อนบอยอย่าเพิ่ง ถอดถอดถอดมาเลยถอดแล้วถอดมาเลย อยู่ที่ตัวนี้แหละ
อือฮึ
นี่ตัวโปรแกรมประหยัดน้ำ แกะออกได้
เราไม่ใส่ก็ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ได้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ่ะตอนแรกเขาใช้ได้ก็คือว่าช่วงแรกมัน
ใช่มันยังไม่ตัน
ไม่ตัน
นี่ครับนี่ครับ
ออกแล้วปะ
ไหนมาดูดิ นี่ครับ จะลองเป่าดู
ตัน ตัน
หกเหลี่ยมเรามีอ่ะตัวเล็กๆมีไหม
ไหน
หกเหลี่ยมของเรามียังตัวเล็กมีป่ะ
เนี่ยเหรอ
อืม เราเก็บมาไม่มาจากที่นู่นน่ะ
เดี๋ยวผมรถเลย
นี่ก็เอาออกเหมือนกันนะ
อืม
ยากกว่าเมื่อกี้อีกนะ ไม่มีที่นอนเลยนะ
ตัวแรกเราถอดออกมาแล้วนะครับ อันนี้คือตัวที่สองเราจะถอดดู ก็ยากมากครับนี่ครับอยู่ใต้ ใต้อ่างเลยครับก็ลำบากมากเลย
ที่ไม่มีวาล์ว
น้ำไหลแค่นี้เอง เบามากครับ เราจะลองถอดมาดู ตัวนี้ก็จะถอดตัวที่สองแล้วครับ ยากมากครับ เพราะมันแคบจริงๆเลย
สนิมเนี่ย
โอ้โห นู่นน่ะ
สนิม ยากกว่าตรงนู้นอีกค่ะ
นี่ครับพี่น้อง ยากมาก ใส่น้ำดี หลุดแล้ว เหลือตัวบน เอาหมุนกลับไปดิบอย
กลับมาแล้วเนี่ย
เอาหมุนไป
นี่คือหมุนเอาจริงเหรอ
เออเอาเอาออก หมุนออก
อ่ะสุดละ
เออจับไว้ พอ หลุด หลุดล็อกเลย พี่น้อง ออกไปจากข้างนอกก่อนครับ ตัวนี้แคบมาก นี่ครับสภาพก๊อกตัวที่สอง จับก๊อกไว้ นี่ก็ใส่น้ำดีครับ อันนี้คือของเก่านะครับสองตัว อันนี้คือสายน้ำดีเลดแบบถัก สองเส้น
เราเพิ่งเปลี่ยนไปด้วยนี่
เราก็จะเปลี่ยนใหม่ เพราะว่า ตรงโปรเกนยางดำมันหัวน้ำดีอ่ะ มันขาดไปแล้วครับ ตอนที่ นี่คือแบบนี้มันจะไม่ขาดจะเป็นแบบนี้ครับเราจะไม่มองเห็น เราจะมองไม่เห็นทองแดงครับไอ้ทองเหลือง นี่ครับ แต่ถ้ามันขาดมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเราจะมองเห็นขอบทองเหลือง นี่คือสายน้ำดีมันขาด โปรเกนขาด อันนี้สภาพก็เข้าสนิมเยอะ ใช้ไม่ได้แล้วครับ โปรเกนขาดเหมือนกันครับเราก็จะเปลี่ยน ก๊อกนี้ ลูกค้าเขาต้องการเปลี่ยนครับเพราะว่ามัน เอ่อ มันเสียครับ ก๊อกเปิดไม่ได้เปิดแล้วมันน้ำน้ำไหลน้อย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ถ่ายทำตอนเราจะวิธีซ่อมให้ดูนะครับ และนี่คือน้ำดีสายน้ำดีที่เราซื้อมาใหม่ ของใหม่ อยู่ในห่อ มันจะมียางดำครบเลย ทั้งสองหัวเลยครับ และนี่คือก๊อก ก๊อกอ่างซิงค์ตัวใหม่ รุ่นเดียวกันครับ รุ่นเดียวกันแล้วก็ยี่ห้อเดียวกัน นี่ครับ นี่ครับยี่ห้อมัน นี่ครับ หัวบัวฉีดน้ำแรงดีรุ่นนี้ใช้ง่าย ใช้ดีครับ แล้ว ซื้อมาจะมีเทปแถมมาหนึ่งม้วน แล้วก็ยางดำหนึ่งอันก็นี่ก็เหมือนกันครับ เทปหนึ่งม้วนยางดำหนึ่งอัน เหมือนกันเลย นี่ก็จะเป็น ปรับหัวบัวปรับน้ำเอาแบบเป็นฝอยๆกับน้ำตรงธรรมดานี่แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเปลี่ยนกัน ตอนนี้เรามาซื้อของอยู่ เดี๋ยวจะเปลี่ยนบ้านลูกค้ากันนะครับไปไปกันเลย
ตอนนี้ก็ นี่นะครับ ติดตั้งไปแล้วนะครับสองตัวนะครับ นี่นะครับตอนติดก็ยัด เป็นเกียร์นะครับยัดลงเข้ารูนี้นะครับผม แต่ตอนนี้ก็ กำลังทำการ ต่อสายน้ำดีจากตรงนี้ครับ ไปเข้าก๊อกตัวนี้นะครับ อาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่าก๊อกมันเป็นช่องลึกนะครับ ครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับต้องขออภัยด้วยครับ หมุน สายน้ำดีนี้ หมุนเข้ากับก๊อก ตัวนี้นะครับผม ครับผม ลำบากหน่อยครับเพราะว่าเป็นอ่างเชิงลึกครับผม เนี่ย เปิดมาคุณจับให้ ต้องมีคนจับข้างบนคนนะครับ เพื่อก๊อกตามนะครับผม สถานที่ ไม่ค่อยอำนวยครับลำบาก ครับ ทีมงานกำลังขันอยู่ครับ ลำบากครับผม เป็นอ่างเชิงลึกครับ เป็นไงได้ไหม เอาครีมนั่นดิ ไม่ไม่ได้ ไม่เหมาะ นะครับ ใต้ล่างเป็นอย่างนี้นะครับ ลำบากมากครับ นี่ครับผม ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดน้ำรองแล้วนะครับ ทุกอย่างปกตินะครับผม ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางเล็กซ่อมได้เลยนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ